อ๋อเฮียอะไรอะ โชว์ ตายปะวะ พี่ตายปะวะ
ไอ้เหี้ย กูรู้ว่ามันโดนยิงตายแต่ที่ฮาก็คือไอ้เหี้ยกูฮาเสียงมันอ่ะโอ้
ตายปะวะ
เอาคนไหนครับ
ทำไร
โอ้ยวิ่งยิงได้
เออเอามา โอ้โห ไอ้สีสมัยกูตาย
ไอ้เหี้ย อุ้ยกูโดน
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นได้
ลองเมนนะ งูกินโค้งไง
เหี้ยพี่โหน่ง
นั่นละ
ถอดหมด
กูเดินขนาดนี้มึงไม่ต้องย่องก็ได้นะเจ๊แม่มึงตาย
ออกมาดิกูจะวอ
เอาละ
โว้ใครเปิดบินลูซิโอวะ
โอ้ let's break it down บัตรยืนมีบู มึงส่งลิงก์คลิปเหี้ยนี่มาดิ
แม่งถือกล้องดูอยู่เลย อ่ะฮะกูไม่ชุบหรอ ยอมเหี้ยแล้วเว้ย
อู้กูรอด